เอาละครับสวัสดีครับอยู่ผมคิม Channel คาแนะนะ และวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Naruto ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นี้นี่เอง ครับก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตครับ แล้วผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้ล่างนะครับ เงียบลิงก์ครับ เขี่ยมาดิ นี่ครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ อ่ะ ลองกดให้ดูอ่ะ เนี่ยครับสี ผมก็มีเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่โหลดไม่ได้นะครับ กดแล้วมันก็ไปเว็บอื่นนะครับ ให้คลิกเข้าไปครับ กดค้างครับ อีเชี่ย เนี่ยครับคลิกเข้าไปกดค้างครับ มันจะที่ว่าเปิดลิ้งก์ที่หน้าตาใหม่ครับ แต่ผมจะไม่ขอกดนะครับ โอเคครับ แล้วมันก็จะโหลดให้เองเลยครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ